สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์กิ่ง ของกิ่งนะครับพริกไทยซีนอนนะครับ ผมจะแนะนำ2วิธีนะครับ วันนี้ วิธีแรกคือการฝังกบนะครับ วิธีที่2คือการตอนเอาแบบง่ายๆนะครับ ผมจะ สาธิตวิธีการฝังกบก่อนนะครับ ก็ ผมจะเอากิ่งพริกไทยนะครับ กิ่งพริกไทยที่เขามีรากนะครับเนี่ย ออกขาวๆกับน้ำตาลนะครับ โดยการจับตัวนี้นะครับ ฝังดินไว้ครับ ดินกบหน่อยครับ จัดมา แล้วก็จะใช้หินที่มีน้ำหนักหน่อยครับ กดทับเข้าไว้ ส่วนปลายกิ่งผมก็ให้ครับ นะครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยวิธีการฝัง อันนี้ก็จะดีนะครับ คือการเจริญเติบโตของเขาจะไม่ชะงักนะครับ ถ้าตรงนี้เขาติดเมื่อไหร่เราก็ตัดตรงนี้นะครับ สามารถตัดนี่เขาก็จะเจริญเติบโตได้ ต่อไปนะครับ ส่วนวิธีที่2ครับ คือการตอนคือ นี่ครับ ก็จะมีรากเหมือนกันนะครับ การตอนผมก็จะมี นี่ครับ อุปกรณ์อยู่แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าว ปึ๊บผมก็จะปาด จะฉีกหน่อยนะครับ ฉีกให้มันกว้าง ระวังครับ ระวังรากของเขาหัก ช่วงนี้ต้องทำค่อยๆนะครับ อย่าให้รากเขาหัก หุ้มเลยครับ กำให้แน่นๆเลยครับ ทำเสร็จเชือกมัด ครับ นี่เขาห้อยผมก็จะมัด ล้างเขาไว้หน่อยครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆครับผมวิธีสองวิธีง่ายๆครับ ที่ผมนำเสนอไป เพื่อนๆทำตามกันได้เลยนะครับ ส่วนวิธีรดน้ำก็ไม่ต้องอะไรมากก็รดน้ำปกตินะครับ ที่เรารดน้ำต้นไม้ปกติตอนเช้าช่วงเช้า ไม่ต้องเน้นเขามากครับ ตุ้มตอนก็เหมือนกันครับ ตุ้มตอนก็ปล่อยเขาอย่างนี้เลยครับเขาจะมีน้ำอยู่ที่ ขุยมะพร้าวที่เรา ผสมน้ำไว้แล้วครับ ครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ